รสั้นเรื่อง เมื่อฉันมาตั้งแคมป์ เฮ้ยวันนี้ตั้งแคมป์ดีกว่า มาตั้งแคมป์เดินทางไกลมาก เอาเต็นท์มาด้วย อือเต็นท์นี้ดีนะไม่ได้เช่าด้วย อืมมีหลายเต็นท์เลยอ่ะ อืม จริงๆอะเขาไว้เข้าค่ายนะสำหรับนักเรียน แต่เราเอามา ตั้งแคมป์เอง เฮ้ย แปดชั่วโมงผ่านไป โห ห้าโมงแล้วเหรอเนี่ย หาอะไรกินดีกว่า บาร์บีคิวก็ได้ อืม อร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะกินหมึกปิ้งอย่างอร่อยอร่อย หอมมากที่เนี่ย บรรยากาศดีทีใกล้น้ำด้วย แถมมีเสียงน้ำ ไป ปิ้งหมึกดีกว่า เฮ้ย ได้กินแล้ววันนี้ โอเค วิน่ากินมากเลยอ่ะ ถ้าชวนเพื่อนมา อีกก็คงจะดีนะ ว้าว กลิ่นหอมขึ้นมาเลยอ่ะ หมึกย่างเหมือนในทะเลเลยเนาะเนี่ย โอ้ มีบ้านสองหลังเหรอ เป็นที่พักอะไรอย่างนี้นี่นา วิกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะได้กินแล้ว เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จไปเช็คดูบ้าน ข้างบนดีกว่าเป็นยังไง เสร็จแล้ว กินดีกว่าไม่รอแล้ว ว้าว หอมมากเลย อือหือ กลิ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อืม โอ้เนื้อมีเนื้อมีมันปนกันด้วย ฉันชอบอยู่ อืม กินเสร็จแล้วอิ่มแล้ว อิ่มท้องแล้วเราไปดูข้างบนดีกว่า ไม่มีใครก็วังเวงอยู่นะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ นอนข้างบนก็ได้ เพราะข้างล่างน่ากลัวมากเลยอ่ะ ว้าว ห้องนี้หรูหรานิดหน่อยนะ มีแบบตกแต่งได้ดีด้วย เตียงนอนดีมากเลยอ่ะ ขึ้นดูข้างบนดีกว่า ตรงนี้ทางขึ้น อ๋อไว้นั่งแล้วก็เปลี่ยนชุด โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นไว้แช่น้ำอาบน้ำได้นะเนี่ย เฮ้ยดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันมาอาบด้วย ว้าวได้สองสามคนเลยเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ ก็อย่าลืมติดตามเรากันด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ เราก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย